สวัสดีครับ ผมแอดมินกลุ่ม Pokemon go ครับผม เดี๋ยวเรา จะมาทำวิธีตั้งเสาไว้หน้าบ้านครับผม โอเค ขั้นแรกเลยเราเปิด Google Map ครับผม อ่าทีนี้ เราเช็คพิกัดที่เราจะตั้งครับผมใน จี พี เอส ครับผม ขอข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปตรงกลางเลย อ่า เราเลือกเมนูเพิ่มสถานที่ที่ขาดไปครับผม โอเค แล้วก็เราก็ใส่ชื่อสถานที่ที่เราจะตั้งเสาเลยครับผม แต่เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างครับผม โอเค ทีนี้สำหรับคำว่าที่อยู่นะครับ เราก็ กดเข้าไป ตรงพิกัดเราครับผม โอเค แล้วมาเลือกหมวดหมู่ครับผม ขอเป็นสถานที่ใหญ่ ๆ นะครับผม ตอนนี้คือผมอยู่หลังตลาดใช่ไหมครับ ผมขอติ๊กศูนย์การค้าครับผม โอเค ทีนี้เวลาทำการ เราก็ใส่มันหมดเลยนี่แหละเผื่อมัน จะได้อนุมัติ รูปภาพนะครับผม รูปภาพครับผม เราก็เลือกรูปภาพไปครับผม ขอข้อมูล ตามความเป็นจริงนะครับ ตอนนี้อ่าส่วนรูปนี้ที่ผมเอามาลงเนี่ยครับผมผมก็มาถ่ายตามความเป็นจริงครับผม ผมแนะนำครับผมก็คือ หาอะไรก็ได้นะครับผมถ้าเอาเอาเอาไว้หน้าบ้านหรือเสาอากาศนะครับผมหรือจานทูก็ได้ครับผม อ่า หรือไม่ก็อ่าเขาเรียกว่าลูกบอลไม่ได้ลูกบอลโอเคเอาแค่ยอดสูงๆก็พอแล้วครับ ทีนี้เราคลิกเข้าไปเลย เรายืนยันครับผม จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับโอเค เสร็จสิ้นครับผมทีนี้ เราก็รอทาง Gmail ส่งมาให้อ่าส่งข้อข้อความมาหาเรานะครับ โอเค ตอนนี้คือ Gmail เขาส่งมาให้ผมแล้วครับผม อ่า อย่างนี้นะครับ Google Map โอเค อ่านทันไหมครับ เห็นไหมครับ Google Map รู้สึกขอบคุณเราอย่างมากเลย ที่เราได้แชร์ตำแหน่ง นี่นะครับ โอเค ตามนี้ครับผมไม่แน่อาจ ถ้ามันยังไงอะเผื่อ ไม่แน่ จากเสาไกลเป็นยิมก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้โอเคครับผม ผมครับผมแอดมินกลุ่ม Pokemon Go ครับผมสวัสดีครับ